ผมฟังเรื่องราวนี้แล้วก็เจ็บปวดแล้วก็แค้นใจต้องบอกแบบนี้นะครับแทนเพื่อนของในใหม่หนุ่มโรงงานแล้วก็ครอบครัวมากครับผู้ชมคือล่าสุดเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ฝั่งครอบครัวของในใหม่เนี่ยเขาออกมาเปิดเผยข้อมูลครับ เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับผู้ชมในใหม่เนี่ยได้โบนัสจากการทำงาน เงินเกือบ สองแสน บาท ปรากฏว่าพาไปเลี้ยงเพื่อนนะครับก็คือเลี้ยงข้าวนิดหน่อยแหละ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเงินก้อนนั้นเนี่ยเอาไปใช้หนี้ให้กับนางพรหมด นี่ และที่สำคัญยังมีการเปิดเผยว่าตลอดเวลาที่คบกันเนี่ยคบกันสิบเจ็ดปีนะครับผู้ชมในใหม่จับได้ตลอดครับว่านางพรเนี่ยคบชู้สู่ชายแต่ในใหม่ยินดีให้อภัย และหลายคนก็บอกว่าถ้าในใหม่เนี่ยนะครับรู้เรื่องในกิจเนี่ยหรือว่ารู้เรื่องผู้ชายคนอื่นโลกใบที่สองที่สามเนี่ย ในใหม่ก็พร้อมจะให้อภัยนางพร เพราะว่าจากที่ผู้ใหญ่เขาให้ข้อมูลเนี่ยคือเขารักเมียเขามาก เนี่ยครับผู้ชมป๋ารงป๋ารงนี่ซึ่งเป็นทั้งพ่อบุญธรรมของใหม่และพร เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทั้งใหม่และพรเนี่ยเคารพนับถือนะครับซึ่งป๋ารงเนี่ยเขาเห็นทั้งคู่มาตั้งแต่เด็กๆจนมาคบหาดูใจกันเป็นระยะเวลาถึงสิบเจ็ดปี ป๋ารงนะครับออกมาเปิดเผยข้อมูลกับรายการถกไม่เถียงเมื่อวานครับผู้ชมป๋ารงบอกว่าใหม่เนี่ยมันรักเมียมันมากมันรักจนตัวตายเห็นไหมล่ะ ใหม่เคยจับได้เรื่องชู้สองครั้งก็ให้อภัย ล่าสุดครับได้โบนัสเมื่อช่วงปีใหม่เนี่ยเกือบ สองแสน ไอ้ใหม่แทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยป๋ารงบอกเอาไปใช้หนี้ให้พรหมด โอ้โหผู้ชมนี่ เขาป๋ารงยังบอกนะครับว่าตนเองเนี่ยเห็นใหม่มาตั้งแต่เด็กๆมันเป็นเด็กดีไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดดื่มแค่เหล้าเบียร์กับกลุ่มเพื่อนๆ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะป๋ารงบอกว่าฝั่งผู้ใหญ่ทางฝั่งของนางพรเนี่ยเขาอับอายกันมากนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยผมไปเจอคลิปที่กลุ่มเพื่อนของนายใหม่เขาลงไว้ ดูแล้วก็ เศร้าครับคุณผู้ชมมันอดที่จะ ความน่ารักของนายใหม่คือไม่มีพิษมีภัยอย่างที่ป๋ารงพ่อบุญธรรมของนายใหม่เนี่ยบอกจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โหคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยต้องมาจบชีวิตแบบนี้นี่ครับคือเราปฏิเสธไม่ได้ครับคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยย้ำว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันยังไปไม่ถึงตัวของนางสาวพรในเรื่องการเอี่ยวกับขบวนการอุ้มฆ่าในใหม่อะไรเนี่ยนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าคือสังคมต้องลงโทษคนแบบนี้ให้หนักๆตัวเขาเองก็ยอมรับเลยนะครับคือสำนึกผิดนะครับว่าคบชู้สู่ชายเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ข้อมูลกำลังผุดออกมาเรื่อยๆนะครับผู้ชมกฎหมายเอาผิดไม่ได้แต่สังคมลงโทษได้และกฎแห่งกรรมครับที่หลายคนรอคอยเนี่ยมันก็น่าจะมีอยู่จริงครับ